สวัสดีครับแล้ววันนี้คุณอยู่กับเคนนะครับ วันนี้นี่ก็หลังจากที่เราหายหน้าหายตากับช่วงรีวิวโมเดลไดโนเสาร์ไปสักพักหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับโมเดลไดโนเสาร์คราวนี้เราเปลี่ยนแนวกันมางดีกว่า มาเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ซึ่ง topic ที่จะเป็นโมเดลของเราในวันนี้นะฮะก็อย่างที่ทราบดีนะก็คือเจ้า Acrocanthosaurus นั่นเองนะครับ หรือนี่เลย Acrocanthosaurus นะครับจาก Battat Terra นั่นเองนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะฮะโอ้ใหญ่มากเลยตัวกล่องมันนะฮะ Acrocanthosaurus นี่ก็เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ มาในลาย Battat Terra นะครับ ซึ่งก็เป็น Battat ที่อย่างที่รู้จักกันเนาะในคลิปที่เราไปบ้านพี่เมฆเนี่ยผมกับพี่ๆได้ ให้ดูโมเดลไดโนเสาร์ของ Battat มาหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่า ในช่วงประมาณปี 2010 2015 ต้นๆ ช่วง 2010 นะฮะก็จะมีแบบ Battat เนี่ยเขาก็ได้ทำการ remodel นะครับ แล้วก็นำไดโนเสาร์บางตัวจากลายเก่าออกมา paint สีใหม่ แล้วก็จำหน่ายใหม่นะครับ บางตัวก็ปรับคุณภาพให้ดีขึ้นด้วยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้เลยครับ Acrocanthosaurus นี่ เท่มากเลยครับ โดยตัวแบรนด์ Terra by Battat นะครับ มาจากประเทศแคนาดาครับ เป็นสินค้าประเภทโมเดลสัตว์เสมือนจริงนานาชนิด ไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ และ playset ที่ช่วยเสริมสร้างการเล่นอย่างสร้างสรรค์นะครับ ให้เด็กๆเกิดความสนใจในธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์นะครับ โดยจะนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Kidoodle จำกัด มีวางจำหน่ายที่ Kids Planet สาขาสยามพารากอน Emporium The Mall Light Store ท่าพระ และงามวงวาน และ Villa Market นะฮะ ถ้าเกิดสนใจก็ไปจับจองกันได้นะครับ กับตัวโมเดล Acrocanthosaurus และอื่นๆเนี่ยมากมายเลยนะครับ ในลาย Terra by Battat นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย ผมขออธิบายข้อมูลเกี่ยวกับตัว Acrocanthosaurus ก่อนแล้วกันนะฮะ Acrocanthosaurus นี่ก็เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดนะครับใน วงที่เรียกว่า Carcharodontosauridae ก็คือกลุ่มพวกไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีฟันแหลมเป็นเหมือนใบมีดนะครับ ซึ่ง Carcharodontosaurus ก็จะแปลว่าฟันฉลามนะครับ ก็คือไดโนเสาร์ที่มีฟันคล้ายกับฉลามนั่นเองนะครับ แล้วก็ Acrocanthosaurus นี่ก็จัดเป็นเทอโรพอดที่ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ มีลำตัวยาวประมาณ 11 เมตรนะครับ แล้วก็หนักประมาณ 5-6 ตันนะครับ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลย แล้วก็ปกครองอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ในช่วงต้นยุคครีเทเชียส ก็จะมีไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่นะครับ อย่างซอโรโพไซดอนเป็น หนึ่งในเหยื่อที่มันล่านะครับผม เพื่อที่จะไม่รอช้านะฮะ นะครับ นี่ก็คือ Acrocanthosaurus ของ Battat Terra นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่สวยมากๆเลยนะฮะเผื่อใครไม่ทราบนะครับโมเดลตัวนี้เนี่ยจริงๆถูกปั้นโดยเดนโรโซนะครับ ก็คือเป็นคนปั้นที่แบบมีฝีมือมากๆเลยในยุค 90 Acrocanthosaurus นี่ก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะค้นพบตั้งแต่ประมาณปี 1950 กว่าๆเลยนะฮะ แล้วก็ในช่วง 90 เนี่ยก็จะมีการแบบเจอหัวกะโหลก แล้วก็กระดูกของมันเพิ่มเติมนะฮะทำให้เราทราบว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนั่นเอง ไดโนเสาร์ตัวนี้นี่ ที่ถูกปั้นมาเนี่ยเรียกว่าตรงตามหลัก บรรพชีวินแทบเกือบทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่แบบขาที่ไม่ได้สั้นมาก แล้วก็กระดูกสันหลังที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็หัวกะโหลกที่แบบทรงแบบคาคาโรดอนโตซอร์ก็คือจะแคบนะครับ แล้วก็จะ ไม่ได้มีลักษณะของ ความหนาเหมือนของ T-Rex นะครับ เรามาดูกันไปทีละ detail ของโมเดลตัวนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะทำออกมาได้ น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยฮะนะครับ ก็ในภาพรวมนะฮะตัวโมเดลเนี่ยก็จะมาในสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยสี มิ้นท์นะครับ อยู่ที่บริเวณท้อง แล้วก็มีลายตกแต่ง ที่ทำให้ดูไม่จืดเกินไปนะครับ ซึ่งแจ๋วมากเลยมีแบบลายพาดลายขีดอยู่บริเวณใบหน้านะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงปลายหางกันเลยทีเดียวนะครับ จัดเป็นสีที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีสีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ สีขาวมิ้นท์ที่ท้องมันเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมชอบบริเวณนี้มากๆ ที่หัวกะโหลกนะฮะ จะเห็นว่าเขาได้ปั้นตามลักษณะกะโหลกจริงๆของ Acrocanthosaurus นะครับ แล้วก็มีการใส่ detail พวกหงอนบริเวณดวงตานะครับ เหมือนกับฟอสซิลจริงๆเลยที่เรามีนะครับ แล้วก็กรามล่างที่ไม่ได้หนามากนะครับ เพราะว่าเป็นไดโนเสาร์กลุ่มคาคาโรดอนโตซอร์นะฮะ เราเห็นได้ชัดในโมเดลนี้เลย แล้วก็ดวงตาเนี่ยนะจะเห็นว่าเขามีการ paint สีนะครับ เขามีการ paint สีส้มด้วยนะฮะที่ดวงตาแล้วก็มีตาดำสีดำให้ด้วยนะครับ จัดว่าแบบ เก็บ detail ได้ละเอียดมากๆเลยนะฮะ นะแล้วก็แม้แต่ภายในปากนะเรายังเห็นลิ้นของมันด้วยนะครับ สุดยอดจริงนะครับ เห็นแบบ detail ดีมากเลย บริเวณถัดมานะฮะก็คือบริเวณลำคอเราจะเห็นว่าเขามีการปั้น ลักษณะของความเป็นรอยย่นบนผิวหนังนะครับ เพราะว่าพวกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เนี่ยมันย่อมมีรอยย่นอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นได้ชัดแล้วก็ดู เก็บ detail มากเลยฮะ ยาวไปจนถึงสันหลังเลยนะฮะ เราเห็นแบบรอยย่นทั้งตัวของผิวหนังเลยนะฮะ แล้วก็เห็นจุดแบ่งของระหว่างตัวสันหลังกับ neural spine นะฮะ เราจะเห็น neural spine ที่เป็นแผ่นขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งจัดว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แม้ว่าปัจจุบันเนี้ยแผ่นนี้มันอาจจะไม่ได้บางแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าจริงๆสันหลังที่สูงของมันนะครับ น่าจะมีไว้สำหรับเป็นจุดเกาะกล้ามเนื้อนะครับ มันอาจจะไม่บางแบบนี้ แต่ว่า เป็น ก็นั่นแหละฮะเนื่องจากอันนี้เป็นโมเดลสมัย 90 ที่นำมา paint สีใหม่ก็เลยอาจจะมีลักษณะบางประการที่ไม่ได้อัปเดตตามข้อมูลปัจจุบันเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าทำดีมากนะครับ Acrocanthosaurus นี่ก็เป็นหนึ่งไดโนเสาร์ที่น่าสนใจเพราะขาหลังของมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับถ้าเทียบกับนักล่าตัวใหญ่ๆอื่นๆในวงของมันนะครับก็แปลกดีตรงนี้ขาสั้นกว่าเพื่อนนะครับแต่ก็ยังถือว่ายาวอยู่ดีนะถ้าเทียบกับนักล่าขนาดใหญ่อย่างแบบสไปโนซอร์อะไรอย่างนี้นะ ก็ยังถือว่ายาวกว่าพวกสไปโนเยอะอยู่นะครับแต่ว่าแปลกดีที่มันสั้นกว่าขาของทีเล็กหรือว่าจิกาโนโตซอรัสนะครับ แล้วก็ขาหน้าของมันนะครับจะเห็นว่ามี3นิ้วแล้วก็มีการลง detail ของนิ้ว ที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็มีการ paint สีเล็บด้วยทั้งเล็บเท้าหน้าทั้งเท้าหลังเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนกับว่า เพื่อไม่ให้โมเดลตัวนี้มันล้มนะเขาก็เลยให้แขนข้างนี้นะครับได้ค้ำไว้อีกทีหนึ่งเนาะอยู่ในท่าแบบก้มลงมาอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าฉลาดมากๆนะครับเพราะว่าโมเดลเทอโรพอดส่วนใหญ่เนี่ยล้มง่ายจริงๆนะครับ ต่อมาก็คือขาหลังนะฮะผมชอบ detail ของความ นี่เก็บ detail เล็บนะฮะแล้วก็ลักษณะรอยย่นบน ขาด้วยนะครับสุดยอดนี่สวยมากๆเลยนะฮะ นี่แล้วก็หางเขามันเนี่ยทรงพลังแล้วก็ยาวมากๆนะครับก็ไว้สำหรับ เคาน์เตอร์กับ หัวกะโหลกของมันนั่นเองนะครับ นี่โดยรวมก็ถือว่าแบบปั้นดีมากๆแบบ texture นี่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟน Battat แล้วไม่ได้มีโอกาสได้เก็บ Acrocanthosaurus ตัว original นะฮะตัว Battat Terra นี่ก็เป็นอีกตัวที่พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ นี่สวยมากเลยโมเดลตัวนี้นะฮะก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ26 เซนติเมตรนะครับ ก็แล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณบริเวณสูงสุดอยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรนะครับที่บริเวณหลัง แล้วก็ถ้าเทียบกับเพื่อนๆของมันนะครับใน Battat Terra นะฮะนี่ก็คือ Battat Tyrannosaurus นะครับนี่ตัวแบบใหญ่กว่านะฮะก็เนาะก็เป็นทีเล็กนั่นแหละนะฮะตัวเริ่มเลยแล้วก็มี ตัวนี้นะครับ Battat Tyrannosaurus นะครับเพื่อนของมันเนาะ แล้วก็มี Carnotaurus นะครับ ถ้าเทียบกันก็ประมาณนี้ แล้วก็ Naanshongosaurus อยู่ข้างหลังนะครับ นี่เป็นเพื่อนๆชาว Battat ของมันเลยนะฮะ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะทีเล็กเนาะก็ประมาณนี้นะฮะไซส์ของมันนะถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับสำหรับสายเทอโรพอดนี่ก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับตัวนี้ Battat Acrocanthosaurus นะครับตัวไม่ใหญ่มากไซส์กำลังพอดีน่าเก็บเลยทีเดียวนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวโมเดล Acrocanthosaurus ในวันนี้นะครับโดย Terra by Battat นะครับถ้าเกิดใคร มีคอมเมนต์เกี่ยวกับโมเดลตัวนี้ชอบอะไรยังไงอยากจะ เสริมอะไรนะฮะก็อย่าลืม คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Mr. DinoDigger ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้บ๊ายบาย